สวัสดีครับคุณพ่อบ้านแม่บ้านนะครับวันนี้ผมมีเมนูมาเสนอนะฮะจานแปลก ประจำวันนี้เรียกว่าไก่ต้มโค้กครับผม Chicken Cola นั่นเองนะฮะภาษาอังกฤษ ส่วนผสมก็มีไก่หมักครับผม จะหมักด้วยซอสด้วยซีอิ๊วพริกไทยหรือว่าซอสหอยนางรมนะครับ รากผักชี พริกไทยและกระเทียมครับ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับเป็นหัวใจของวันนี้ก็คือโค้กครับโค้ก ย้ำว่าต้องเป็นโค้กเท่านั้นนะครับสำหรับที่เราได้ทดลองกันมาแล้วนี่โค้กจะให้รสชาติดีที่สุดครับโค้กสีดีที่ ทำเลยนะครับใส่โค้กลงไปเลยโค้ก ใส่ลงไปในหม้อทิ้งไว้ให้เดือดนะครับ อาจจะตั้งหม้อไว้ให้ร้อนก่อนก็ได้นะฮะเพื่อความรวดเร็วแล้วก็ตามด้วยรากผักชีครับ ใส่ลงไปเลยเพื่อกลิ่นที่เย้ายวนใจนะฮะ กินแล้วปากหอมๆนะฮะ ตามด้วยกระเทียมสดและก็พริกไทยนะครับ พริกไทยดำนะครับ ใส่ลงไปแล้วก็ ทิ้งไว้ให้ร้อนนะฮะ ให้ความหวานของเนื้อโค้กเนี่ย ดูด กลิ่นของรากผักชีและกระเทียมและพริกไทยมานะฮะ พอตั้งไว้สักพักนะฮะให้มันเดือดมันก็เริ่มหอมแล้วก็ใส่ไก่ลงไปเลยครับ ไก่ที่เราหมักไว้นะฮะ ใส่ลงไป ให้จมน้ำพอดีนะครับ ความหวานของน้ำโค้กนะฮะจะได้ซึมซาบให้ทั่วนะครับ2 ชั่วโมงผ่านไปไวเหมือนโกหกนะฮะ ทิ้งไว้ให้เดือดนะครับ ให้น้ำมันเคี่ยวเลยแหละ สัก2 ชั่วโมงผ่านไปนะฮะเรามาดูกัน น่องแตกครับ ดูสีสิฮะ สีดำของน้ำโค้กนะครับซึมซาบเข้าไปในเนื้อไก่ น่ากินมากเลยฮะกลิ่นตอนนี้เนี่ยหอมมากที่สุด มีกลิ่นเครื่องเทศที่เราใส่ไปด้วยนะฮะ นี่ก็พอได้ที่แล้วก็เบาไฟนะครับปิดไปเลยก็ได้ ตักน่องไก่ขึ้นมาใส่จานนะครับ หอมจริงๆ สีมันเย้ายวนมากเลยนะเนี่ย แล้วก็กระเทียมกับพริกไทยนะครับตักขึ้นมาด้วยโรยด้วยผักชีทีนี้เราลองมาชิมดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง กลิ่นเนี่ยมันหอมมากเลย แถมเนื้อก็ยังเปื่อยน่าทานจริงๆนะฮะ อ๋อ น้ำลายหยดลงโต๊ะเป็นรูเลยนะครับ มันหอมหวานจริงๆเลยครับ รสชาติเยี่ยมจริงครับ ความหวานที่ซึมซาบไปยังเนื้อไก่นะฮะ เนื้อไก่ที่นุ่มละลายในปาก ใช้ได้เลยครับสำหรับไก่ต้มโค้กเมนูนี้ อาจเคยได้ยินกันมาบ้างแล้วนะครับกับเมนูนี้ผมการันตีได้เลยครับว่ายอดเยี่ยมจริงๆ